Baby Bedtime Story นิทานเรื่องสวนสนุกรัตติกาล ในกลางดึกคืนหนึ่ง ขณะที่พลอยนั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้นห้องของเธอ รอบตัวมีเพื่อนสนิทอีกสี่คน ได้แก่กัน เม โอม และแป้ง กันหยิบตั๋วสีดำออกมาจากกระเป๋าเสื้อแล้วพูดขึ้นว่า เห็นไหม นี่ไง ฉันเจอมันในห้องสมุดเก่าของพ่อ พลอยรับตั๋วมาจากมือของกัน ตั๋วสีดำมันดูเก่ามาก จนแทบจะเหมือนถูกทิ้งมาเนิ่นนานแล้ว แต่มันก็มีลักษณะพิเศษบางอย่าง ที่ทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจ มันเย็นเฉียบ อย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ กันขยับตัวไปนั่งลงข้างๆพลอยและบอกว่า ฉันเจอมันในกล่องไม้ที่ถูกซ่อนไว้ใต้พื้นในห้องสมุดของพ่อ พ่อบอกกับฉันว่าเขาเคยได้รับมันตอนที่ยังเด็กอยู่ แต่ไม่เคยบอกว่าได้มันมายังไงกันแน่ ทุกคนกำลังจ้องไปที่ตั๋วสีดำที่วางอยู่กลางวง ราวกับมันเป็นวัตถุต้องคำสาป มีใครเคยได้ยินชื่อสวนสนุกรัตติกาลบ้างไหม เมย์ถามเสียงเบา เธอเหลือบมองพลอยด้วยสายตาสงสัย ไม่มีเลย ฉันลองเสิร์ชดูแล้วนะ ไม่เจออะไรเลยสักอย่าง เหมือนมันไม่มีตัวตนมาก่อน พลอยตอบพลางเปิดหน้าจอโทรศัพท์ที่ยังคงว่างเปล่าจากผลการค้นหา แต่ตั๋วมันเขียนเอาไว้ว่ามีแค่ผู้ที่ได้รับเชิญเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้ นี่มันแปลกเกินไปหรือเปล่านะ โอมพูดขึ้นบ้าง สีหน้าของเขาเริ่มลังเล หรือว่ามันจะเป็นการตลาดแบบลับๆ สไตล์ Escape Room อะไรประมาณนั้นน่ะ แป้งเดาว่าอาจเป็นการโปรโมทรูปแบบใหม่ มันอาจจะเป็นสวนสนุกแนวสยองขวัญก็ได้นะ ฉันเคยเห็นที่ญี่ปุ่นมันเป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ดูตรงนี้สิ พลอยชี้ไปที่ประโยคสุดท้ายของตั๋ว ระวังสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ประโยคนั้นทำให้บรรยากาศในห้องเย็นลงอย่างประหลาด ราวกับมีสายลมเย็นพัดผ่าน แม้หน้าต่างจะปิดสนิทก็ตาม แล้วถ้ามันไม่ใช่แค่เกมล่ะ ถ้ามันเป็นกับดักจริงๆล่ะ แล้วพวกเราจะทำยังไงกัน กันพูดเสียงเบา แหม คิดมากไปหรือเปล่า ก็แค่สวนสนุกเองนะ ถ้าไม่โอเค เราก็กลับออกมาก็ได้นี่ แป้งยักไหล่พยายามทำให้บรรยากาศไม่ตึงเครียดเกินไป แล้วถ้าออกมาไม่ได้ล่ะ เมย์กระซิบถาม ทุกคนเงียบไปชั่วครู่ เสียงนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืน พลอยเหลือบมองหน้าต่างข้างห้อง ท้องฟ้ามืดสนิทไร้แสงดาว เราจะไปกันจริงๆใช่ไหม โอมถามเสียงแผ่วเบา แต่ในแววตาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น พลอยมองไปที่ยังตั๋วสีดำในมือของกัน หัวใจของเธอเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ ก่อนที่เธอจะตัดสินใจพูดขึ้นมาเบาๆ ไปสิ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในนั้นมันมีอะไรกันแน่ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นพลอยกับเพื่อนๆตัดสินใจไปยังสวนสนุกแห่งนี้ พวกเขาพบว่ามันตั้งอยู่กลางป่า ไม่มีแสงไฟจากเมืองรอบข้าง บรรยากาศเงียบสงัดผิดธรรมชาติ ที่นี่มันเงียบเกินไปนะ เมย์พูดขึ้นขณะมองไปรอบๆ ความมืดปกคลุมทั่วบริเวณ ยกเว้นแสงไฟริบหรี่จากซุ้มประตูทางเข้าสวนสนุก ป้ายไม้เก่าคำคราถูกแขวนอยู่เหนือประตู มีตัวอักษรสีแดงลอกเลือนเขียนว่าสวนสนุกรัตติกาล ดูเหมือนสวนสนุกร้างมากกว่าสถานที่ที่เพิ่งเปิดใหม่อีกนะ โอมพึมพำ กันเดินเข้าไปใกล้ประตู ก่อนจะลองผลักมันเบาๆ ประตูส่งเสียงเอียดอาร์ตและเปิดออกช้าๆ โดยไม่มีใครแตะต้อง เหมือนกับว่าเขากำลังรอให้เราเข้าไปอยู่แล้ว กันพูดขึ้นเบาๆ ขับกันดีไหม เมย์เสนอด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว ไม่ทันแล้วล่ะ พลอยตอบ เธอชี้ไปทางด้านหลัง ถนนที่พวกเขาใช้เดินทางมาหายไปแล้ว กลายเป็นหมอกหนาทึบแทน ดูเหมือนว่าเราไม่มีทางเลือกแล้วสินะ นอกจากเดินหน้าต่อไป แป้งพูดพลางกลืนน้ำลายลงคอ พวกเขาสบตากัน ก่อนจะก้าวผ่านซุ้มประตูเข้าสู่สวนสนุกลึกลับ และทันทีที่ทุกคนก้าวพ้นขอบเขตประตู ประตูเหล็กด้านหลังก็ปิดลงเสียงดังปัง ภายในสวนสนุก เสียงดนตรีคาร์นิวัลเก่าๆดังแผ่วเบา เครื่องเล่นหลายชนิดดูเก่าคร่ำครา แต่กลับเปิดทำงานเองโดยไม่มีพนักงานดูแล นี่มันไม่ปกติเลยนะ กันพึมพำ ทันใดนั้นเอง เสียงตามสายประกาศขึ้นมา ยินดีต้อนรับสู่เกมแห่งความตาย ผู้คนทุกคนต้องเข้าร่วม หากใครปฏิเสธจะถูกดึงเข้าสู่เงามืด พวกเขาไม่มีทางเลือก เกมแรกเริ่มต้นขึ้นทันที นั่นก็คือชิงช้าสวรรค์เงามรณะ พวกเขาต้องนั่งบนชิงช้า และห้ามขยับตัวแม้แต่นิดเดียว หากมีการเคลื่อนไหว บางสิ่งจะฉุดพวกเขาลงไปในเงามืด เมื่อพวกเขานั่งลง ชิงช้าเริ่มเคลื่อนที่เองช้าๆ แสงไฟโดยรอบริบหรี่ราวกับจะดับลงทุกเมื่อ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นรอบตัวพวกเขา ห้ามขยับ ไม่งั้น มันจะมาเอาตัวไป กันที่นั่งอยู่ทางซ้ายสุดเริ่มหายใจถี่ แสงเงามืดด้านล่างดูเหมือนกำลังขยับเอง พลอยรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งกำลังจ้องมองพวกเขาจากในความมืด ทันใดนั้นเอง โอมสะดุ้งเผลอขยับตัวเบาๆ เสียงหวีดร้องดังขึ้นจากเงามืด ก่อนที่มือสีดำขนาดใหญ่จะพุ่งขึ้นมาจากใต้ชิงช้า คว้าตัวโอมลงไปในความมืด พลอยและเพื่อนๆทำได้เพียงมองด้วยความสยองขวัญ ขณะที่เสียงของโอมขาดหายไปในเงามืด ชิงช้าเริ่มหมุนเร็วขึ้น และเสียงกระซิบเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเย็นเยียบ เสียงหัวเราะนั้นยังคงก้องอยู่ในอากาศ ขณะที่ชิงช้าสวรรค์หยุดหมุนอย่างกระทันหัน พลอย เม กันและแป้ง ยังคงตัวแข็งทื่อ ภาพสุดท้ายของโอม คือมือสีดำที่ดึงร่างเขาลงไปในเงามืด ก่อนที่เงานั้นจะกลืนกินเสียงกรีดร้องของเขาไปหมด เราต้องไปต่อ พลอยกระซิบเสียงสั่น เธอพยายามกั้นน้ำตา แต่หัวใจของเธอก็เต้นระรัว ความหวาดกลัวกำลังกลืนกินทุกคน แล้วโอมล่ะ เมย์พูดเสียงหลง ดวงตาเบิกกว้าง น้ำตาเริ่มคลอเบ้า จะปล่อยให้เขาหายไปแบบนั้นเลยหรอ เรากลับไม่ได้แล้ว เราต้องเล่นเกมของมันต่อให้จบ กันกัดฟันพูด เขาพยายามข่มความกลัวไว้ข้างใน แป้งหันไปมองรอบๆ และชี้ไปยังป้ายเก่าที่กระพริบเป็นระยะ มันชี้ไปยังเครื่องเล่นถัดไป นั่นก็คือเขาวงกตกระจก ฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย แป้งกระซิบ แต่พวกเขาไม่มีทางเลือก นอกจากเดินหน้าต่อไป เมื่อพวกเขาเข้ามาด้านใน เขาวงกตประกอบด้วยกระจกสูงจากพื้นจดเพดาน สะท้อนเงาของพวกเขาในทุกทิศทาง ไฟนีออนสลัวสลัวทำให้บรรยากาศดูหลอกหลอน เสียงประกาศตามสายดังขึ้นอีกครั้ง ยินดีต้อนรับสู่เขาวงกตกระจก ทางออกมีเพียงหนึ่งเดียว แต่ระวังให้ดี บางเงาในกระจกไม่ใช่เงาของพวกคุณอีกต่อไป ทันใดนั้น ไฟทั้งหมดกระพริบแรง แล้วก็ดับลงชั่วขณะ ก่อนที่มันจะติดขึ้นใหม่ และนั่นก็คือจุดที่พวกเขาเห็นบางสิ่งผิดปกติ เงาของพวกเขาในกระจก มันไม่ขยับตามตัวพวกเขา โอ้พระเจ้า เมย์ยกมือขึ้นปิดปาก สีหน้าซีดเผือด กันลองยกมือขวาขึ้น แต่เงาของเขาในกระจกกลับยกมือซ้ายแทน นี่มันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ เขาพึมพำ พลอยกวาดตามองรอบตัว และหัวใจแทบหยุดเต้น เมื่อเธอเห็นเงาของตัวเอง มันยิ้มให้กับเธอ รอยยิ้มที่เธอไม่ได้ทำ เราต้องรีบหาทางออกให้ได้ พลอยตะโกน พวกเขารีบเดินไปข้างหน้า พยายามหาทางผ่านเขาวงกตไปให้ได้ แต่เงาในกระจกเริ่มเคลื่อนไหว ไม่ใช่แค่เลียนแบบพวกเขา แต่มันกำลังเดินออกมาจากกระจก เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังขึ้นรอบๆ ก่อนที่เงาของกันจะก้าวพ้นออกมาจากกระจก มือของเขาบิดผิดรูป และดวงตาดำสนิท แยกกันวิ่ง กันตะโกนสุดเสียง เมแป้งและพลอยกระโจนไปคนละทิศละทาง กระจกทำให้พวกเขาหลงทางได้ง่าย เสียงฝีเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนจนไม่รู้ว่าใครอยู่ที่ไหน พลอยพยายามควบคุมลมหายใจ เธอเห็นภาพสะท้อนของตัวเองนับสิบรอบตัว แต่เงาของเธอในกระจกยังคงยิ้มให้อย่างเย็นชา เธอไม่ใช่ฉัน พลอยกระซิบ น้ำเสียงแข็งกร้าว แต่ในใจหวาดกลัวจับขั้วหัวใจ ทันใดนั้น เงาในกระจกก้าวออกมาอย่างเต็มตัว แล้วพุ่งเข้าใส่เธอ อ้ายช่วยด้วย พลอยเบี่ยงตัวหลบก่อนเห็นแสงสว่างเล็กๆตรงจุดหมายปลายทาง นั่นไงทางออก เธอร้องเรียกเพื่อนๆ แป้งและเมรีบวิ่งมาสมทบ แต่กันยังไม่มา พลอยหันไปมอง และเห็นกันกำลังต่อสู้กับเงาของตัวเอง เงานั้นบีบคอเขาเอาไว้ และใบหน้าของมันค่อยๆกลายเป็นใบหน้าของกัน แต่บิดเบี้ยวผิดมนุษย์ กัน พลอยร้องสุดเสียง ไปก่อน กันตะโกน มือพยายามดันเงาออกจากตัวเอง ไม่ เราจะไม่ทิ้งนาย แป้งจะวิ่งกลับไปช่วย แต่เมย์ดึงแขนเธอเอาไว้ เราช่วยไม่ได้ ถ้าเราช้า เราก็จะติดอยู่ที่นี่เหมือนกัน พลอยกัดฟันแน่น หัวใจของเธอเจ็บปวด แต่เธอรู้ว่าเมย์พูดถูก ขอโทษนะกัน น้ำตาของพลอยไหลออกมา ก่อนที่เธอจะหันหลัง แล้วกระโจนไปทางประตูทางออก พร้อมกับเมย์และแป้ง ทันทีที่พวกเขาออกไปนอกประตู ประตูเหล็กของเขาวงกตก็ปิดลงทันที เสียงกรีดร้องสุดท้ายของกันขาดหายไปในความมืด ตอนนี้เหลือเพียงแค่พวกเธอสามคนเท่านั้น หลังจากที่พวกเขาหลบหนีออกจากเขาวงกต เสียงหัวเราะที่เคยตามหลอกหลอนยังคงดังก้องในหัวของพวกเขา แต่ความเงียบสงัดเริ่มกลับมาอีกครั้ง เมื่อพวกเธอมาถึงเครื่องเล่นถัดไป มันก็คือรถไฟเหาะแห่งความทรงจำ อีกแล้วเหรอ เมย์พึมพำ มองไปที่รถไฟเหาะที่ตั้งอยู่กลางสนาม มันมีรูปร่างแปลกประหลาด รางเหล็กดูเก่าและขรุขระ ไฟที่กระพริบให้ความรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังจะพังทลายได้ทุกเมื่อ อีกแล้วเหรอ พลอยเอ่ยตามเมย์ด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา ความกลัวเริ่มกลับมาทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น อย่าให้มันเป็นแบบที่เราเจอมาเลยนะ แป้งบอกเสียงเบา เธอเหลือบไปมองที่รถไฟเหาะ ดูเหมือนมันจะรอพวกเขาอยู่ ทันใดนั้นเอง เสียงประกาศจากเครื่องเล่นในสวนสนุกก็ดังก้องขึ้นอีกครั้ง ยินดีต้อนรับสู่ รถไฟเหาะแห่งความทรงจำ ทุกคนจะต้องขึ้นรถไฟเหาะ และย้อนกลับไปในอดีตที่เลวร้ายที่สุดของพวกเธอ หากทุกคนติดอยู่ในอดีตเกินเวลาที่กำหนด คุณจะไม่ได้กลับมาอีก อดีตที่เลวร้ายที่สุดอย่างนั้นเหรอ พลอยพึมพำ สายตาของเธอกลายเป็นหม่นหมอง เธอรู้สึกถึงการกดดันจากคำประกาศ แล้วเราจะทำยังไงดี เมย์ถามเสียงสั่น หันไปมองพลอย ไม่รู้สิ พลอยตอบ สายตาของเธอจ้องมองไปที่รถไฟเหาะที่ยืนรออยู่ ความรู้สึกไม่อยากขึ้นได้เริ่มแผ่ซ่าน เราคงต้องขึ้นไป แป้งพูดเสียงตัดสิน ถ้าเราไม่ทำตามกฎ มันอาจจะเกิดเรื่องแย่กว่านี้ก็ได้ พวกเธอตัดสินใจขึ้นไปยังบนรถไฟเหาะ ความรู้สึกตึงเครียด สะท้อนออกมาจากทุกท่วงท่า พลอยขึ้นไปนั่งบนที่นั่งหนึ่ง เมย์นั่งข้างๆ และแป้งก็นั่งข้างหลัง เมื่อทุกคนเข้าที่ รถไฟเหาะก็เริ่มเคลื่อนไหวเองทันที โดยไม่มีสัญญาณใดๆจากผู้ควบคุม มันออกตัวอย่างรวดเร็ว และพุ่งขึ้นไปในอากาศ จนทุกคนหายใจไม่ทัน ทำไมมันถึงเร็วขนาดนี้นะ เมย์ร้องเสียงดัง ร่างของเธอถูกยึดแน่นกับที่นั่ง ขอยอมแพ้แล้ว แป้งตะโกน ขณะที่รถไฟเหาะพุ่งลงไปต่ำกว่าที่คาดเอาไว้ มันหมุนไปมา และพาพวกเธอผ่านเข้าไปในอุโมงค์มืด ก่อนจะหยุดกระทันหัน เสียงสั่นสะท้านของรถไฟทำให้พลอยรู้สึกวูบไปเล็กน้อย ขณะที่ตาของเธอจับภาพที่ปรากฏขึ้นในความมืด นั่นมัน พลอยกระซิบ เธอเห็นภาพตัวเองในวัยเด็ก ยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนที่คุ้นเคย มันเป็นภาพวันเกิดของเธอเมื่อหลายปีก่อน เธอยืนอยู่ข้างเค้กก้อนใหญ่ที่เต็มไปด้วยเทียน แต่บรรยากาศไม่เหมือนที่เธอจำได้ ทันใดนั้น ภาพในอดีตเริ่มบิดเบี้ยวไปเรื่อยๆ ชายคนหนึ่งที่เธอรู้จัก พ่อของเธอยิ้มให้กับเธอ แต่แล้วรอยยิ้มนั้นก็หายไป ชายคนนั้นเริ่มเดินออกไป ทิ้งเธอไว้ในห้องที่มืดและเงียบสนิท พ่อ ทำไมพ่อถึงทิ้งหนูไป พลอยกระซิบทางน้ำตา เมกรีดร้องออกมา ไม่ใช่ฉัน มันไม่ใช่ฉัน เธอเห็นตัวเองในอดีต ยืนร้องไห้อยู่ในห้องที่มืด แม้เธอจะพยายามเรียกหาคนรัก แต่เขากลับหันหลังจากไปในที่สุด เธอจะต้องไปหามัน แป้งตะโกนขณะเห็นเงาของคนในอดีต ออกไปจากห้องที่แออัดด้วยความทรงจำที่เจ็บปวด เสียงกริ่งดังขึ้นในหูของพวกเขา คุณต้องออกจากอดีตภายในห้านาที ถ้าไม่อย่างนั้นพวกคุณจะไม่ได้กลับมาอีก เราต้องออกจากที่นี่ พลอยร้องให้เพื่อนๆรีบพากันวิ่งตามออกจากความทรงจำที่ถูกกักขังเอาไว้ แต่เมื่อพวกเขาพยายามหนี กลับมีเงาแปลกประหลาดเริ่มปรากฏขึ้นจากมุมมืด ทุกอย่างค่อยๆหันกลับมาเป็นทางตัน ไม่ เมกรีดร้อง เมื่อเห็นเงาที่คุ้นเคยกำลังจะดึงเธอกลับ วิ่ง พลอยตะโกนเต็มเสียง ก่อนที่รถไฟเหาะจะพาพวกเขากลับไปยังทางออก ด้วยความยากลำบาก ในที่สุด เสียงที่เกือบจะจบลง ก็ได้ยินมาจากประกาศเสียงสุดท้ายของเกม เกมนี้สิ้นสุดลงแล้ว คุณทุกคนได้รับการปลดปล่อยจากอดีต เมื่อพวกเขาพร้อมใจกันก้าวออกจากรถไฟเหาะแห่งความทรงจำ พลอยเมย์และแป้ง รู้สึกเหมือนกำลังฝ่าฟันผ่านความเจ็บปวดที่ฝังลึกในใจออกมา แต่เมื่อมองไปรอบๆ พวกเขาก็เห็นเครื่องเล่นถัดไป นั่นก็คือสะพานแห่งเงา ซึ่งเป็นสะพานไม้เก่าๆ ที่ทอดยาวผ่านช่องว่างมืดมิด ภายในนั้นไม่มีแสงใดๆทั้งสิ้น นอกจากแสงริบหรี่จากไฟที่ติดอยู่ที่ขอบสะพาน ดูเหมือนมันจะทอดยาวไปจนสุดทาง ซึ่งทำให้มันดูคล้ายกับการทดสอบสุดท้ายที่จะต้องผ่านไปให้ได้ นี่มันอะไรกัน เมย์พึมพำเมื่อมองไปที่สะพานที่ทอดยาวตรงหน้า เสียงของเธอดังเบาและสั่นไหว เมื่อเธอสังเกตเห็นเงาของตัวเองที่สะท้อนอยู่บนพื้นสะพาน แป้งพยายามยิ้มเพื่อกลบความกลัว มันก็คงเป็นแค่สะพานธรรมดาธรรมดานี่แหละ เราต้องผ่านมันไปให้ได้ แต่ทันทีที่พวกเธอก้าวเท้าเข้าสู่สะพาน ไฟจากขอบสะพานก็สว่างขึ้นพร้อมๆกับเสียงหัวเราะเย็นเยือกที่ดังขึ้นในอากาศ มันไม่ใช่เสียงของใครบางคน มันเหมือนเสียงกระซิบที่ลอยมาจากความมืดที่ล้อมรอบตัวพวกเขาอยู่ ห้ามมองตัวเองในเงา ถ้าเธอเห็นอะไรที่ไม่ใช่ตัวเอง อย่าขยับ เสียงนั้นแว่วเข้ามาในหูของพวกเธอ เสียงนั้นแฝงไปด้วยความคุกคามที่ทำให้ทุกคนรู้สึกขนลุก เมย์หยุดก้าวไปข้างหน้า เธอมองไปที่เงาของตัวเองในกระจกที่ติดอยู่ที่ขอบสะพาน เงาของเธอท่าทางเหมือนจะเคลื่อนไหวอย่างอิสระ แม้เธอจะไม่ขยับตัว นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย เมย์สะท้อนความกลัวในตัวของเธอออกมา เงาของเธอในกระจกเริ่มยิ้มให้กับเธอ แม้ว่าปากของเธอจะไม่มีการยิ้มเลยก็ตาม แป้งที่ยืนอยู่ข้างๆ มองไปที่เงาของตัวเอง และต้องก้าวถอยหลัง ไม่ใช่แค่เงาของเรา เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ขณะที่เงาของเธอเริ่มขยับ และทำท่าทางเหมือนจะยิ้มออกมาอย่างแปลกประหลาด เมที่เริ่มรู้สึกหวาดกลัวเงาของตัวเองหันไปบอกแป้ง อย่าขยับเด็ดขาด เขาบอกว่าเราห้ามเคลื่อนไหว แต่แล้วก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิด เงาของแป้งในกระจกเริ่มแยกตัวออกจากตัวจริงของเธอ ความมืดที่ค่อยๆดูดเอาตัวเธอเข้าไปในกระจก ทำให้แป้งสะดุ้ง และพยายามยกมือขึ้นมาป้องกันตัวเอง แต่มันก็ไม่ทันแล้ว แป้ง เมย์ร้องเสียงหลง ขณะที่เงาของแป้งที่อยู่ในกระจก เริ่มโผล่ออกมาเป็นเงาร่างดำที่ไม่เหมือนกันกับแป้งอีกต่อไป มันเคลื่อนไหวเหมือนจะกลืนกินแป้งเข้าไปในเงามืดที่มันกำลังสร้างขึ้นมา แป้งพยายามดิ้นรน แต่เงาของเธอที่มาจากกระจกก็ดึงร่างของเธอไปอย่างรวดเร็ว เมย์ช่วยฉันด้วย เสียงของแป้งค่อยๆหายไปในความมืด เมย์ยืนนิ่ง ตกตะลึงในสิ่งที่เกิดขึ้น พยายามหันไปมองที่พลอยที่ยืนอยู่ด้านหลัง แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างเหมือนจะหยุดนิ่ง เงาของเธอในกระจกยังคงขยับโดยที่เธอไม่สามารถหยุดมันได้ เมย์กัดฟันแน่น ไม่ ไม่เป็นไร ฉันต้องทำได้ ฉันจะไม่เป็นเหมือนแป้ง เธอพยายามจะวิ่งข้ามสะพานไปยังฝั่งตรงข้าม แต่ทันใดนั้น เงาของเธอในกระจกกลับแยกตัวออกมาเหมือนกันกับแป้ง เงานั้นเริ่มก้าวตามเธอไปอย่างช้าๆ เหมือนกับเงาที่คอยตามตัวเธอไปตลอดเวลา และทันทีที่เมย์หันไปมอง สิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่เงาของตัวเองอีกต่อไป เงาของเธอเริ่มกลายเป็นร่างมืดที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ดวงตาของมันลุกโชนด้วยความมืด ไม่ เมย์ร้องออกมาในลำคอ เสียงของเธอเบาลงเรื่อยๆ ขณะที่เงานั้นเริ่มดึงเธอเข้าไปในความมืด ร่างของเธอลอยขึ้นไปอย่างไร้ทางสู้ เมย์ พลอยตะโกนขึ้น แต่ไม่สามารถช่วยเหลือเมย์ได้ สุดท้าย เมย์ก็หายไปในเงามืด และสะพานแห่งเงาก็ยังคงอยู่ ราวกับมันจะไม่มีวันหยุดนิ่ง สุดท้ายแล้ว เหลือเพียงแค่พลอยคนเดียวที่ยังคงยืนอยู่บนสะพาน ลมหายใจของเธอแผ่วเบา และเต็มไปด้วยความกลัว แต่เธอเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า เดินผ่านเงามืดเหล่านั้น เพื่อหาทางออกที่รออยู่ข้างหน้า ฉันต้องทำให้ถึงที่สุด พลอยคิดในใจ ขณะที่ก้าวเดินต่อไป เธอไม่รู้ว่าเธอจะเจอกับอะไรบ้าง แต่สิ่งที่เธอต้องทำ นั่นก็คือเธอต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ ในที่สุด เมื่อพลอยเดินไปตามเส้นทางที่ยังคงขาดหายจากบรรยากาศที่หนาวเหน็บและเงียบสงัด เธอก็ได้พบกับเครื่องเล่นสุดท้าย นั่นก็คือประตูแห่งความจริง ประตูเหล็กใหญ่โตโผล่ขึ้นตรงหน้า ท่ามกลางความมืดมิด มีแสงรำไรส่องออกมาจากทางด้านใน ด้านหลังประตูนั้นมีเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น ถ้าเธอเปิดประตูนี้ เธอจะได้เจอความจริงที่แท้จริง แต่มันจะเป็นสิ่งที่เธอไม่อยากรู้ พลอยไม่ลังเล เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงได้อีกต่อไป เธอได้เรียนรู้ว่าจากการเดินทางครั้งนี้ ทุกความกลัว ทุกความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในใจ ล้วนแต่มีบางสิ่งที่ต้องเผชิญ เธอจึงตัดสินใจผลักประตูนั้นออก ทันทีที่ประตูเปิดออก เธอก็พบกับแสงสว่างที่อบอุ่น ท่ามกลางแสงนั้นเป็นภาพของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกัน เม โอม และแป้ง ยืนอยู่ในสถานที่ที่เหมือนจะเป็นโลกอีกใบ ทุกคนยิ้มให้กับเธอ ราวกับพวกเขาไม่ได้หายไปไหน แต่เธอสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ แสงนั้นไม่เป็นธรรมชาติ มันดูเหมือนจะถูกสร้างขึ้นจากการหลอกลวง เพื่อดึงเธอกลับไปยังโลกเก่า โลกที่พวกเขาทั้งหมดยังคงอยู่ในนั้น แต่พลอยรู้ดีว่ามันไม่ใช่ความจริง ไม่ พลอยกระซิบขณะก้าวถอยหลัง ทุกคนไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ทันใดนั้น ทุกสิ่งรอบตัวพลอยก็พังทลายลง เงามืดเริ่มหายไป และสวนสนุกที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ก็หายไปจากสายตาของพลอย พลอยรู้สึกว่าร่างกายของเธอถูกดูดเข้าสู่ที่ไหนสักแห่ง แต่ในที่สุด เธอก็พบว่าเธอกลับมายังโลกเดิมของเธอ โลกที่ไม่มีสวนสนุกที่เต็มไปด้วยเงามืด และความหวาดกลัวอีกต่อไป เธอหันไปมองมือของเธอที่ถือตั๋วสีดำใบเดิม มันยังไม่ถูกทำลาย หรือหายไปแม้แต่น้อย พลอยยิ้มให้กับตัวเอง สายตาของเธอสะท้อนถึงความรู้สึกบางอย่างที่เธอไม่รู้จักมาก่อน เธอได้ผ่านการทดสอบที่ยากลำบาก และตอนนี้เธอเป็นเพียงคนเดียวที่หลุดออกจากสวนสนุกนั้นได้ แต่ตั๋วสีดำใบนี้จะคงอยู่กับเธอตลอดไป และเธอรู้ดีว่าแม้จะหลุดออกมาจากสวนสนุกได้แล้ว แต่ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ในสวนสนุกแห่งนี้ จะคอยตามเธอไปตลอดชีวิต
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ